เข้าเกียร์ว่างเว้น
เขาเกียร์ว่างเว้น ผมว่าไม่ได้จะหลุดทั้งแพเลยเนี่ย
หมุนหมุนหมุน โอเคหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายหมุนพวงมาลัยซ้ายหมุนพวงมาลัยซ้าย
พอล้อหน้าไม่ปั่นติดล้อหลัง พอเบาเบาเบา
เบา
หักล้อได้ไหมหักล้อได้ไหม
ล้อนั่นหักล้อนิดนึง เอาวิ่งได้อยู่ตอนนี้มันไม่งัดแล้ว
พอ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 ห่างแล้วห่างแล้ว ดึงแบบเมื่อกี้จะขึ้นละ มาแล้ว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  หักล้อสู้เลยหักล้อสู้เลย
จะหักไม่ไปตรงนี้ โอเค
ยกได้ยกได้ อย่าปั่นอย่าปั่นล้อหลังมันมันพาล้อไป มาแล้วมาแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว วินสู้วินสู้เลย
หมุนไปข้างหน้า วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งวิ่งกดวิ่ง กดวิ่งแค่เลยกดวิ่งแค่เลย กดวิ่งแค่เอา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคเอาคืนล้อได้ไหม
ปลด P-lock กัน ไอ้ปลด diff lock ปลด diff lock
มันรูดตีล็อกรูดแบบเนี้ยอาการนี้นะ โอเคเอาเดินมา เดินมาเดินมา
ตามปลดวิให้หน่อย ปลดวิให้หน่อย
ไม่ได้ฝากถือนะครับ
เอา เอายังถ่ายอยู่นะโอเค
เอาเอาขาดเอาขวาขาด
เหรอ
พันกันชนไว้แล้ว เออเก็บต้องให้สลิงตึงก่อนเดี๋ยวมันพันการเหยียบสลิงก่อนเข้าโลแล้วน่ะ ไม่เหยียบสลิงเนี่ยก่อนเข้าโลเนี่ย